แผนรายได้ของ โฟร์ Life เป็นรายได้และรางวัลที่น่าตื่นเต้นมาก เมื่อคุณได้มาสร้างธุรกิจและเติบโตในแต่ละตำแหน่ง ลองมาดูกันว่าเมื่อรวม Builder Bonus และค่าคอมมิชชั่นรายเดือน คุณจะได้รับผลตอบแทนมากขนาดไหน Builder Bonus เป็นช่องทางที่ยอดเยี่ยมในการรับรายได้กับ โฟร์ Life คุณสามารถรับโบนัสรายเดือน ห้าสิบ เหรียญ หรือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สองร้อย เหรียญ หรือ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท แปดร้อย เหรียญ หรือ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท พร้อมกันนั้น คุณยังได้สร้างโครงสร้างองค์กรที่แข็งแรงในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้คุณยังสามารถรับโบนัสองค์กรจากการรักษายอดส่วนตัวแต่ละชั้นในทุกๆเดือน ทีนี้มาดูกันว่า Builder Bonus และโบนัสองค์กรในแต่ละเดือนรวมกันแล้วจะเป็นอย่างไร ภาพนี้เป็นรูปแบบที่ทำง่ายๆสำหรับการได้รับ Builder Bonus สูงสุดในแต่ละเดือน พลังแห่งการทำซ้ำที่ โฟร์ Life จ่ายให้ คุณสามารถเห็นตัวเองอยู่ที่ด้านบนของภาพนี้ เมื่อคุณได้แนะนำลูกค้า หรือนักธุรกิจติดตัวคุณจำนวน สาม คน ที่มีออเดอร์ Royalty หนึ่งร้อย แอล พี รวมถึงตัวคุณเอง และมีคะแนนทีม Volume หกร้อย แอล พี คุณจะได้รับ Builder Bonus หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท และยังได้รับเพิ่มอีก สองร้อยยี่สิบสอง บาท จากโบนัสองค์กร นั่นทำให้คุณได้รับโบนัสรวมเป็น สองพันเจ็ดสิบสอง บาทในเดือนนั้นสิ่งเหล่านี้น่าตื่นเต้นมากขึ้นในระดับที่ สอง เมื่อคุณสอนให้คนที่ติดตัวทั้ง สาม คนให้ทำเหมือนคุณ คุณจะได้รับ Builder Bonus เจ็ดพันสี่ร้อย บาท รวมกับโบนัสองค์กรชั้นที่ สอง อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้คุณมีโบนัสรวมกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาท ว้าว เป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ในระดับที่ สอง เพราะเป็นการจ่ายเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สูงมากของ โฟร์ Life ตรวจสอบให้แน่ใจว่าโครงสร้างองค์กรของคุณครบถ้วน ตามคุณสมบัติเพื่อได้รับโบนัสในระดับที่ สอง นี้ ทีนี้มาดูระดับที่ สาม กันเมื่อคุณและสมาชิกในทีมของคุณ รวมพลังกันทำซ้ำไปถึงชั้นที่ สาม พร้อมรักษาคุณสมบัติครบตามโครงสร้าง คุณสามารถรับ Builder Bonus สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท และได้รับเพิ่มจากโบนัสองค์กร ทำให้คุณมีรายได้รวมมากกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือน ยอดรวมรายเดือนเหล่านี้ยังไม่นับถึงโบนัสค่าแนะนำ ส่วนลดหน้าบิล กำไรขายปลีก และอื่นๆ โฟร์ Life ให้คุณมากกว่าอย่างแท้จริง เมื่อคุณรวมทุกโปรแกรมที่ยอดเยี่ยม และทุกโบนัสของ โฟร์ Life คุณสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จในเส้นทางของ โฟร์ Life สร้างโครงสร้างองค์กรที่ดี และสัมผัสกับผลตอบแทนทางการเงิน ที่น่าตื่นเต้นไปพร้อมกัน คุณรออะไรอยู่ล่ะ มาเริ่มต้นกับ โฟร์ Life ตั้งแต่วันนี้